กราบสบายดีเพื่อนชาว Mobile Legends ทุกคนเนาะ มื้อนี้ไอ้จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ ไอ ดี เนาะมี เอฟ ซี ขอมาก็ตามเคยนะเพื่อนเกมนี้บ่ได้มาดินหยังเนาะแต่มารีวิว ไอ ดี แล้วก็สอนกัน เข้าไปเซิร์ฟเบต้าเนาะในการอยากดินฮีโร่ตัวมาใหม่เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดินได้เนาะแต่ตอนนี้เนาะไอ้จะบอกวิธีเนาะการเบิ่ง rank เนาะเพื่อนเนาะ rank มันจะดีวันไหลวันไหลเนาะเบิ่งหมองนี้เนาะเพื่อนไอ้จะ mark ไว้นะลูกศร โอเคเนาะเพื่อนเห็นแล้วกดเข้าไปเบิ่งเลยเพื่อน กดเข้ามามองนี่ ถ้าก็จะเห็นทั้งข้างเนาะสี่วันเพื่อนๆมันจะรีแรงสี่วันเนาะ เจ้าน้อยมันก็รีแรงนะตอนนี้อายุแรงแปดร้อยห้าแต้มเพื่อนๆอ่า แต่ก็มาเบิ่ง top ของอ้ายเนาะเพื่อน อายุ top ลาวเพื่อน top ประเทศนะ top ประเทศลาวสู top ลาวแปดแต้มอ่าแปด top โนแปดเพื่อนอ่า โนแปดของฮีโร่ฮายาบูสะเนาะเพื่อน ในอนาคตอาจจะไปอยู่ติด top หนึ่งของลาวเนาะถ้าไปเบิ่งคลิปนี้ ถ้าไปเป็นคู่แข่งของอ้ายเนาะอย่าลืมมันเพื่อนลั่นขึ้นนะถ้าบ่ลั่นขึ้นไอ้แซงไปเรียบร้อยนะเพื่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แซงไปแบบบูหูโตเลยนะจะบอกให้แต่ก็เบิ่งนอนเพื่อนเฟย่าไอ้ top หาสิบหาสิบเอ็ดนอนเพื่อนอ่าโนหาสิบเอ็ดเดี๋ยวไอ้ลั่นไปให้มันติด top หา top หกคือเขาโอเคเนาะก็จบไปติด top สองโตนะเพื่อน top ประเทศเอาเรื่องจัดบอกเลยอ้ายนะ <laughs> อ่าจบไปแล้วเพื่อนแล้วก็มาเบิ่งกันเพื่อน ไอดีเนาะพายอยาก add มาก็เบิ่งไหลเนาะสามเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์สามเก้าสี่เนาะ พายอยากดีน้ำไม้ก็ add มาไหลเพื่อนไอ้บ่มีหัวหอนให้ เอฟ ซี ทุกคนแน่นอน การที่ไอ้จะหัวหอนไอ้ก็จะแบบ character ของไอ้เท่านั้นแหละ <laughs> อ่ะมาเบิ่งตอนเพื่อนเข้าไปที่สนามรบเนาะไอ้จะเบิ่งฮีโร่ตัวโปรดของไอ้นะ ฮีโร่ตัวโปรดของไอ้ พลังดินทั้งเบิดเนาะสามพันแปดร้อยหาแต้มไอ้บุหูเป็นหยังมันยังตกมาหอดผีปกติอายุหกพัน map ไปนะเพื่อนฮายาบุสะเนาะมันมันดีไหมมันก็เลยว่าตกจังซี่นะอ่าโอเคเพื่อน กับประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะฮีโร่รักของอ้ายเพื่อน เฟย่าเนาะอนุกาศบูโน่เพื่อนสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> มาเบิ่งกันเพื่อนแต่ละโตไทเกียวห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์จุดลงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพื่อนไอ้ก็บ่ได้ดินโหดจังหลายหรอกเนาะ อ่าแอดลัดก็ติด top แข้งไป โอเคเนาะเพื่อนสำหรับฮีโร่รักเขาก็ประมาณนี้เพื่อนซีซั่นปัจจุบันในดินก็เบิ่งตามนี้เลยเนาะเพื่อน มาเบิ่งสถิติกันนี่นะเพื่อน ซีซั่นนี่ไอดินทั้งเวิร์ดเนาะ map ไอดินทั้งเวิร์ดหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง map นอนเพื่อนเนาะถือว่าดินร้ายจัดอยู่นะไอว่านะสำหรับไอเนาะแต่ก็อัตราชนะห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เพื่อนปกติไออยากไปหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแต่มันไปบ่ไรซัวมันมีพวกแบบ อ่า โยนเกม ดินกากากแน่ ดินบ่ตั้งใจดินแน่มันก็ประมาณนี้เพื่อน เดี๋ยวนอนเพื่อน เอามาฮิตกันเลยซ้ำเพื่อนไอ เอ็ม วี พี มาให้เว้าได้เพื่อน เอ็ม วี พี ฝ่ายแพ้นะหนึ่งร้อยสี่ เกิน แฮ่โอเคนะเพื่อน แล้วก็มาเบิ่งตอนเพื่อนอยู่รีวิวยังดีว่ามื้อนี้นะ มารีวิวตัวละครเพื่อนอ่าตัวละครบอกเลยว่าของอ้ายนี่มีทั้งเบิดหน่อยเนาะ เห็นว่าตัวละครบอกโคตรร้ายจัดเลยนะเพื่อนมีทั้งเบิดมีเบิดทุกตัวเลยเพื่อนไอ้ซื้อเบิดทุกตัวเลยน้องบ่บ่มีว่าตัวใดสิบ่ได้ แล้วก็เงินนะเพื่อน ทองแดงเนาะทองเหลือง สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โอ้โหแบบทองเหลืองนี่ถ้าไอ้ส่งไอ้ เอฟ ซี ได้ไอ้ส่งไปแล้วปานนี้นะเออผู้ใดบ่มีตัวละครก็มาเอาน้ำอ้ายได้เด้อ <laughs> หยอกหยอกหยอกมันส่งบ่ได้สู้แต่ส่งได้ไอ้ส่งให้ได้เนาะทุกคนนะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้เพื่อนการรีวิว ไอ ดี นั่นเพื่อน แล้วก็มาเบิ่ง วันซี่ของอ้ายเนาะวิธีการ วิธีการสลับเนาะมาเบิ่งกัน เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ทดลองเพื่อนเพื่อนๆจะไปเซิร์ฟเวอร์ทดลองแม่นบ่ แล้วก็กดเข้าตรงนี้เนาะเดี๋ยวไอ้มาร์กลูกศรใหม่นะบาทหนึ่ง ปึ๊บก็ให้บาทหนึ่งเนาะแล้วก็กดไปสลับไปเลยมันเพื่อนเดี๋ยวมันก็ให้รีสตาร์ทใหม่เนาะ โอเคเนาะเพื่อนก็อยู่ในหน้าเซิร์ฟทดลองเรียบร้อยเนาะเพื่อนอ่า ตอนนี้อายุเซิร์ฟทดลองไงนะ เนาะแรงไงเซิร์ฟทดลองก็ epic อยู่เพื่อนบ่ทันได้ไปไสดอกเนาะถือว่าไอ้ดินสาม สอง สาม ไอ ดีถือว่าสุดยอดของคนเลยนะจะบอกให้เซิร์ฟทดลองข้อดีของมันก็คือเนาะเพื่อน อ่ามาเบิ่งกันเพื่อน นี่เนาะเพื่อนเขาจะไล่อันนี้เพื่อน เขาจะไล่เพชรฟรีสู เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ นี่เพื่อนเขามาเก็บแต้มอันนี้เนาะแต้มเหลืองๆเนี่ย เดี๋ยวเขามาแลกเอานี่ก็ได้เพื่อนแบบไล่สกิน เดี๋ยวไอ้จ้าให้เบิ่งเนาะเพชรว่าไอ้มีจักเพชรตอนนี้เนาะ เบิ่งนั่นเพื่อน เบิ่งก่อนเนาะ โอเคเนาะเพื่อนตอนนี้เพชรไอ้มีสี่สิบแปดเพชรเนาะเพื่อน มาเบิ่งกันเนาะไอ้เฮ็ดจังไดจังจะไล่ขึ้นอีกตอนนี้ อาจจะไปแลกเอาเพชรเนาะตอนตอนนี้มันให้ฟรีนะ เซิร์ฟทดลองเนาะผู้ใดอยากไล่สกินแบบบ่ต้องเสียเงินเขามาเซิร์ฟทดลองบอกเลยว่าได้ทุกโตนเพื่อนอ่าแต่เราต้องเก็บแต้มเนี่ยนำนะอย่าลืมเนาะเพื่อนเก็บกาลาวเหลืองๆเนาะตอนนี้มี สี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะเพชรเหลืองเดี๋ยวไอ้กดซื้อไปบัตรหนึ่ง ตอนนี้มีเจ็ดสิบเก้าเพชร อ้าวสี่สิบแปดเพชรเนาะ กดไป มันจะเกิดหยังขึ้นเพื่อน เฮาซื้อไปเห็นบ่มันให้เฮาสองร้อยเจ็ดสิบห้าเพชรนอนเพื่อน มาเบิ่งกันเพื่อน อ่า เป็นสามร้อยยี่สิบสามเพชรเพื่อน ก็ประมาณนั้นเพื่อน เซิร์ฟทดลองข้อดีของเฮาก็คือเขาจะไล่สกินแบบง่ายๆด้วยสู้แบบบ่ต้องเติมเพชรเออผู้ใดบ่มีเงินเติมเพชรอยากไล่สกินงามๆใส่ก็มาดินเซิร์ฟนี้ได้นอนเพื่อน รันแรงกับรันอะไรปกติแบบพอดีเพื่อนๆอ่า ประมาณนี้เพื่อนการเข้าเซิร์ฟทดลองเนาะเพื่อนๆบ่เชื่อก็มาเบิ่งเนาะฮีโร่ตัวใดเนี่ยมันมาใหม่สู้เบิ่ง นี่นอนเพื่อนมาแล้วเพื่อน อารอดนอนเพื่อนนี่เด้ไอเฮ็ดไปตอนนั้นเนาะแต่บ่ทันเข้าเซิร์ฟหลัก ถ้าบ่เชื่อเพื่อนไปเบิ่งโลดเซิร์ฟหลักมันเพื่อนดินบ่มีหรอกมันมีแต่เซิร์ฟทดลองไงล่ะอ่า ก็ประมาณนี้เพื่อนๆมีตัวเดียวเนาะตัวมาใหม่เพื่อนการปรับปรุงอิหยังต่างๆก็ มาเบิ่งหลายเนาะเพื่อนฮีโร่ตัวใดปรับปรุงใหม่ก็มาเบิ่งในนี้ได้อ่า ก็มีหลายคนขอมาเนาะอยากให้เฮ็ดวิธีการเข้าเซิร์ฟทดลองเนาะผู้ใดบ่ทันรู้ อ่าประมาณนี้เพื่อน โอเคเนาะเพื่อนเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเพื่อน เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าเพื่อน ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เพื่อนอ่ามารีวิว ไอ ดี แล้วก็การเข้า เซิร์ฟทดลองเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเนาะเพื่อน ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เพื่อนคลิปหน้าอาจจะดินเกมให้เบิ่งกันแล้วกันนั่นเพื่อนส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เพื่อนบ๊ายบาย